มาสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม เฉาะตาล อือหือ อือหือ แข็งเนี่ย แบบโดนก้นพอดีอะ แก่นขาดนั่นน่ะโดน โดนก้นพอดีงอยนะมีดนะ กำลังดี นึบนึบนึบ พอมีแววอยู่ไงเนี่ยอ่อน มีดไม่ได้ฝน ฝนมาหลายวันแล้วแต่แหวะเอาก็ได้รู้ว่า แนวร้อนอยู่ตรงไหนนะ แน่ พอแหวะเอาปุ๊บรู้เลยนี่ แนวร้อนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ แก่น ทำให้ร้อนแตก อ่อนจัดเลยเนี่ย กำลังแบบ ต้องฟันแบบเบาๆ นี่ อ่อน เดี๋ยวหัวกินได้ฟันไว้ก่อน ผัดเผ็ดได้ ผ้ามีไว้เช็ดมือตลอด มือไม่จับเดี๋ยวปลายแทงเลยเนี่ยแทง แทงแบบนี้ มั่นใจ ต้องค่อยๆฟันเลย แบบระวังมือ จับมั่น อืม เข้าด้วยนะ อืม ฟันหัวออกก่อน ตรงไหม หนึ่ง สองกำลังดีเลยเนี่ย ตรงนี้ แก่นขาดแงะง่ายพอแงะปุ๊บ เนี่ย แก่นขาดแงะง่าย นี่ <laughs> ขี้ขนิมอ่อนนั่นเนี่ย ถ้าฟันลงจึ๊กอย่างนี้ กินไม่ได้แล้วเริ่มแข็ง เอาเฉพาะที่มีแววมากๆ ติดแก่นเพราะไม่กล้าฟันแรงไง กลัวรถแตก ค่อยๆ พูดถึงได้ไหมนี่ได้ นี่ไง นี่แตกเลย อืม ฟันแรง หัวจะได้นี่พอฟันปุ๊บงี้ จะได้ เอาไว้ผัดเผ็ดได้ซอยบางๆ เน้นๆเลยเนี่ยฟัน เน้นๆเน้นๆ แตก อ่อนจัดแมวแตกอะ น้ำหวาน ดูว่าเฉพาะทีมละมีลอน เนี่ย ตะวันขึ้นตะวัน โดนตะวันมั่งไม่โดนตะวันมั่งมีแวว แววไม่เหมือนกันคนละแถบไหมคนละสีเนี่ย นี่แววสีน้ำตาล ทีนี้แถบ แบบข้างล่างบนไง แหวะ มีดไม่ได้ฝน ยังบินอยู่เลย ค่อยๆฟัน มือ ซ้ำใช่ไหม เนี่ยยากต้องฟันหัวออก นี่แน่ แบบเฉาะเล็มมันอย่างเงี้ย เล็มตาลอ่อนขายด้วยอะไรเงี้ย นี่ ติดแกน ติดแกน แงะอย่างงี้ไม่ได้นะแงะขึ้นเลยไม่ได้นะแตกต้องจกอย่างนี้อีกปลายนี่นี่ เห็นไหม จกออกอย่างนี้เพราะติดตรงนี้ไง ไม่ได้ ไม่ได้เริ่มแข็ง สองลอนนี่นี่ลอน เน้นเน้น เน้นหาเน้นหานี่แน่ อันตรายหน่อยนี่แน่ไม่เข้าละซ้ำ ดูกะลาแตกเลยนะ นี่ <laughs> นี่ เน้นซ้ำเน้นซ้ำ ผ้าเนี่ยไว้เช็ดมือเช็ดมีดด้วยนะ เดี๋ยวลื่นพอเป็นนั่นปุ๊บขี้ตะไคร่ อย่างนี้ได้ไหม ถ้าได้เล็ม ถ้าไม่ได้ฝานหัว ลองก่อนเพื่อความมั่นใจ อืม ถ้าได้ปุ๊บแสดงว่าฝีมือ ชักเริ่มเล็มได้แล้ว <laughs> ความจริงหน้าแตกแล้วนะเห็นไหม ฝีมือเริ่มเริ่มเริ่ม กินได้ไหมหัว เด้งเลยนะฟันทีแรกกับบัง ถ้าเริ่มหากินยากก็ตาลหมดฝนแล้วเนี่ย ตาลน้ำค้าง ไม่ใช่ตาลปีนะเดี๋ยวตาลปีออกอีกรุ่น ชุดนี้เนี่ยที่ออกไปค้ำต้น ไม่ให้คนขึ้นได้อะ ชุดแรกเลยชุดนี้ขึ้นลำบาก ที่ว่าตกต้นบ่อยอะ ก็หาทางขึ้นไม่ได้ พอตาลปีออกปุ๊บ ต้องขึ้นแต่งทยอยลงเลย เดี๋ยวตาลปีออกปุ๊บขึ้นออกเต็มคอ แทบไม่มีที่ขึ้นอ่ะ ต้องแหวกต้องถางโอ้โห จะได้เก็บไว้ จึ๊ก จึ๊ก เข้านะ ถนอมถนอมรอน แตกเนี่ยฟันแรงอะ แต่แง่ได้อย่างนี้ก็ยังขายได้อยู่แต่แตก แตกจัดอีกไม่เอา เล็มได้เท่านั้น